สวัสดีค่ะ พวกเรามีความรู้สึกภาคภูมิใจ ในการเป็นสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรของโรงเรียนประชามงคลค่ะ การเป็นสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรทำให้พวกเรามีความกล้าแสดงออก มีภาวะความเป็นผู้นำด้านการเกษตรให้กับพี่น้องโรงเรียนประชามงคลค่ะ เนื่องจากโรงเรียนประชามงคล ได้รับการประเมินให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในปี 2560 ค่ะ
การเป็นสมาชิกนะคะทำให้เราได้รับโอกาสในการศึกษาดูงานนอกสถานที่นะคะ เพื่อนำมาขยายผลต่อพี่น้องในโรงเรียนค่ะ เช่นการทำปุ๋ยหมัก การแปรรูปอาหารและการปลูกป่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันตัวแทนยุวเกษตรโรงเรียนประชามงคล ในปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะ พวกเราได้ทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การเพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้า การเลี้ยงหมูป่า การปลูกผัก และการเลี้ยงปลาค่ะ เพื่อทำให้เกิดทักษะในการทำงาน ตามมติประจำใจของยุวเกษตรกร คือ เรียนรู้จากการทำจริง และจะทำให้ดียิ่งกว่าดีที่สุดค่ะ
สุดท้ายนี้สำหรับพี่ๆน้องๆที่อยากจะศึกษาเพิ่มเติมหรือเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเรียนยุวเกษตรกร พวกเรานักเรียนชาวประชามงคล ยินดีที่จะให้พี่ๆน้องๆเข้ามาศึกษาดูงานได้นะคะ ขอบคุณค่ะ